ตลาดสดพระรามสี่ ร่วมด้วยช่วยขายโดย น้ำนมถั่วเหลือง และตะซอย เครื่องดื่มน้ำผสมวิตามินบีรวมตรา พี เอช Plus ธัญพืชตราไร่ทิพย์
โห
โอ้โหเอ็กมันแบบว่า
โอ้โหเปิด
เพลงอะไรอ่ะ
เปิดเพลงไม่ได้เกรงใจ
โอ้โห
กระต่ายกระเต่าดอกแดกดอกแดก
น้อง
แล้วก็เล่นเข้าจังหวะด้วยนะ
ทำไมเก่งอะแบบแล้วทำแบบว่าเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเลยอะเล่นมา
เออ
ครับ
ตั้งแต่กี่ขวบคะ
ประมาณสิบสามสิบสี่ครับ
เดี๋ยวนี้ยังเล่นอยู่ป่ะ
อุ้ย
เล่นเล่นอยู่ครับตอนแรกทิ้งเอ่อคิดว่าตัวเองเรียนไม่เก่งครับเหมือนหาอะไรให้ตัวเองว่า
อ่
อ่าฮะ
เอ้ยเราชอบอะไรเราทำอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมเด่นขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็
า อ่าอ่า ก็เลยรู้สึกว่าเป็นนักกีฬาน่าจะดี
แล้วก็แบบ
มีตรงกว่านี้ไหม
ใช่ครับ
เหนื่อยเหนื่อยมีหอบ
<laughs> เหนื่อยเหนื่อย
เพราะ
ได้เป็นเป็นอาชีพไหมถือว่า
แล้วไงแล้วแล้วได้เข้าทีมอะไรไหม
เออถือเข้า
ครับ ได้เข้าทีมครับตอนแรกก็แข่งของจังหวัดเชียงรายเนี่ยครับอยู่โรงเรียน
อืม
แล้วพอไปแข่งได้แชมป์ภาคเหนือครับ
อืม
แล้วก็ มารอบประเทศครับเหมือนเห็นเราตัวใหญ่แล้วตอนนั้นผมอายุประมาณสิบสี่สิบห้าแล้วก็
โอ้ยังเด็กมาก
ไปเล่นรุ่นสิบแปดเงี้ยครับ
อืมสูง
แล้วเขาก็เลยว่า มาถามอายุเท่าไหร่ผมก็บอกอ๋อสิบห้าครับเหมือนว่าวันนั้นทิ้งเล่นดีพอดีเงี้ยครับเขาก็เลยเออไป เรียนทุนไหมอะไรเงี้ยครับ
อ
ว้
แล้วก็ให้
ืม
าว
เลือกโรงเรียนอะไรเงี้ยครับผมก็ไปคัดแล้วก็ได้เรียนทุนฟรีก็ไปอยู่ในหอพักเขาเรียกว่าทุนช้างเผือกครับ
ได้ ที่ไหนคะ
อ่า
ที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีครับ
นี่ไง
ก็เลยเป็น perfect man นะอย่างที่บอกว่าเป็นทั้งพระเอกเป็นนายแบบเป็นนักกีฬาเสียดายแทน
อ้าวทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าน้องเขามีแฟนแล้ว
เอาจริงดิ
ไหนเล่าซิไหนเล่าซิ
ไอ้ยะไหนเล่ามาสิ
ครับ
เขาเขิน
<laughs>
เขินทำไมอ่ะ
ใครใครคือ
เขา
ครับก็
ผู้โชคดีคนนั้นคือใคร
เขิน
ใครคือผู้โชคดี
ก็คบกันนานแล้วครับคบกันนานแล้วประมาณ
กี่ตั้งแต่ตั้งแต่กี่ขวบ
โอ้ไม่ถึงไม่ถึงประมาณมหาลัยครับประมาณมหาลัยปี
อ๋อรู้จักกันมหา
สี่
สองอะไรเงี้ย
ลัย
ปีอัพแล้วอ่ะ
สี่ปีห้าปีครับ
เฮ้ยผู้จัดการบอกว่าตั้งแต่สิบขวบไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สิบขวบยังไม่มี
เปิดเผยไหมคนในวงการไหมครับ
ครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ครับ
ชื่อกระปุก
ชื่อกระปุกครับ
มันเคยมีข่าวว่าไอ้นี่ชอบหญิงแก่ไม่ใช่แล้ว เออ ข่าวลือใช่ป่ะไม่จริงใช่ไหม
ข่าวลือไม่มี
กระปุกนี่เด็กกว่าเราหรือรุ่นเดียวกัน
อายุเยอะกว่าครับแต่ว่า
อ่ะเห็นไหมนี่ไงนี่ไง
ห่างไม่เยอะพี่เหมียวประมาณสองปีสามปีอะไรเงี้ยครับสองปีสามปี
เหมือนแม่ดุลูกไง
จริง
ตอนกำกับมันมันมันเหมือนลิงเหมือนซนแบบเธอไม่เป็นนักแสดงที่ผู้กำกับบอกว่ากระทิงไปช่วยพ่อยกโต๊ะไปมันจะได้สงบ มันต้องไปช่วยเขาจัดโต๊ะอ่ะเพราะมันซนมากมันไปทำอะไรทุกอย่างตลอดเวลา
ก็ชื่อเขาชื่อกระทิง
ใช่
อ่ะแรง
เออ
ครับ
เยอะอย่างนี้อ่ะงั้นกลับไปที่ร้านพิซซ่าแตะสุกว่าเขามีอะไรให้เราดูอีกค่ะ
จ้ะ
อืม
ไป
บอกกันอีกรอบค่ะว่าร้านแตะสุขอยู่ที่โครงการเสนาเซ็นเตอร์รัชโยธิน โดยมีหนุ่มกรและฝาแฝดก๊อตกิ๊กช่วยทำอยู่ในครัว แต่ละคนแบ่งหน้าที่กันทำแบบหน้าเมือกหน้ามันกันเลย ส่วนบรรยากาศร้านก็ดูอบอุ่นอบอุ่น เป็นกันเองสมชื่อค่ะ
ตัวตัวผมเองเนี่ยก็จะเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งก็คือพระอาจารย์จี้กงอะครับก่อนที่จะมาเปิดร้านตอนนั้นผมทำงานในแลบอะครับก็เลยอธิษฐานบอกว่า ลูกจะมาเปิดร้านส่งเสริมคนให้กินเจไงครับอยากจะมีชื่อร้านทีนี้ก็ก็เหมือนเรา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 ก็ได้ยินเสียงนะครับบอกว่าให้ชื่อว่าร้านแตะสุขอะไรเข้ามาก็คือให้แค่แตะก็พอให้รับรู้ว่ามันเป็นความสุขอย่าไปจมกับมันหรือว่าอย่าไปจับจมกับความทุกข์จมกับความสุขก็คือให้แค่แตะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวความศรัทธาส่วนตัว ที่หนุ่มกรบอกว่าช่วงเทศกาลกินเจ ถ้าหากงดละเลิกเนื้อสัตว์และอบายมุขทุกอย่างได้ เราก็จะได้อานิสงส์ที่ดีงาม ซึ่งจะบังเกิดผลดีกับเราในไม่ช้านั่นเองล่ะค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเมนูกะเพราหมูกรอบค่ะ ใส่ถั่วแล้วก็เห็ดค่ะ เห็ดก็จะเป็นเห็ดออรินจิค่ะ ที่นี่ อันนี้ก็จะเป็นซอสหอยเจนะคะ ตาเด็กสมบูรณ์ค่ะปกติบ้านเราก็ใช้ซอสตาเด็กสมบูรณ์อยู่แล้ว พอเรามาเปิดร้านเราก็จะไว้วางใจเลือกยี่ห้อตาเด็กสมบูรณ์ เพราะว่าจะเป็นเจร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำ ผัดให้สุกก่อนจะใส่ใบกระเพราลงไปผัดอีกที
พอกะเพราสลดแล้วเราก็จะใส่หมูกรอบนะคะ เมนูนี้เมนูก็จะเป็นเมนูที่ลูกค้าติดใจแล้วก็สั่งตลอดเลยค่ะ ความอร่อยกลมกล่อมอยู่ในจานนี้หมดแล้วค่ะ
บอกเลยว่า อร่อย เพราะหมูกรอบเขาก็ทำเองทอดเอง เรียกว่าวัตถุดิบเจทั้งหลายที่ร้านแต่สุขทำขึ้นมาเองทั้งนั้นล่ะค่ะ ต่อกันด้วยยำแหนมคลุกของหนุ่มน้อยหน้าใสอย่างน้องก๊อต สาวๆเตรียมช้อนส้อมไว้รอกินเลยจ้า
อันนี้ก็จะเป็นข้าวคลุกแหนมเจครับผมวันนี้เราก็ ปรุงรสที่ขาดไม่ได้คือพริกแกงแล้วก็จะมีมะพร้าวขูดแล้วก็ใบมะกรูดซอยด้วยครับแล้วก็เอาไปทอดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาคลุก มะนาวนะครับผม ถั่วทอดนะครับ ขิงอ่อนครับผมผักชีใบเลื่อยนะครับ ก็ผักชีฝรั่งพริกป่นนิดนึงครับผม หนังหมูเจ
ครบถ้วนค่ะ ยำแหนมคลุกเจ โดยน้องก๊อตหนุ่มฝาแฝดที่เดินตามรอยของครอบครัวมากินเจกว่า ห้า ปีแล้วล่ะค่ะ
กินเจผมว่ามันดีต่อสุขภาพด้วยแล้วอีกอย่างคือเราไม่เบียดเบียนแบบให้เราแบบมีเมตตาจิตด้วยอย่างเงี้ยครับแต่ก่อนผมก็แบบมีอารมณ์ร้อนเนี่ยได้มากินเจอาจจะแบบเย็นลงสุขภาพจิตดีสุขภาพแข็งแรงที่ดีด้วยนะครับ
คนปกติทั่วไปเห็นหนูร่างกายตัวเล็กแบบเนี้ยเขาก็จะคิดว่ากินเจไม่มีสุขภาพแข็งแรงอะค่ะ แต่ การกินเจมันไม่เกี่ยวกับว่าตัวเล็กตัวใหญ่ค่ะ มันอยู่ที่กับว่า ข้างในเราอะ แข็งแรงแล้วก็แบบมีภูมิคุ้มกันมากแค่ไหนอะค่ะ สิ่งที่เราได้รับ ต่อมาเลยก็คือก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องของสุขภาพจิตจิตเมตตาที่มีความ เผื่อแผ่ต่อสรรพสัตว์ทั้งโลกด้วยอะค่ะ
บอกเลยว่ามาร้านนี้แตะสุขจริงๆค่ะ อิ่มทั้งกาย อิ่มทั้งใจ แถมยังอิ่มพุงอีกด้วย และถ้าวันไหนโชคดี หนุ่มก๊อตวางมือจากตะหลิวเมื่อไหร่ก็จะได้ร้องเพลงโชว์ให้กับคุณลูกค้าได้ฟังกัน น่ารักจริงๆ
แล้วตรงนี้จะมี
แต่ตะวัน เรื่องรายวันวันที่โยนทิ้งไป ได้แค่
และเพราะความใจดีที่สละเวลามาสอนมือใหม่หัดขาย ตลาดสดพระรามสี่ขอมอบผลิตภัณฑ์ปรุงอาหารเจตราเด็กสมบูรณ์ให้หนึ่งกระเช้า เด็กสมบูรณ์ ผู้นำในการสืบทอดเทศกาลกินเจ ขอเชิญชวนทุกท่านละเว้นชีวิตทำจิตใจให้บริสุทธิ์ช่วงกินเจนี้
ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวาน เรื่องรายวันวันให้โยนทิ้งไป ได้แค่
ทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ เราก็เป็นแค่เพื่อนที่ดี ต่อกัน
ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ
เจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาตอกย้ำ
ให้เราคู่กันได้ไหม
โอ้
รักนะไอ้ตาหวาน
จริงๆแล้วนี่ร้องเพราะนะลูกสองคนเลยแต่เขามีความตื่นเต้นนะมีความประหม่าอยู่
ใช่ใช่
นั่งใกล้พี่เอหนูสั่นเลยอะ
โอ้เห็นไหม
มีความตื่นเต้นแต่รู้เลยว่าเก๋านะเขามีสำนงสำเนียงประกวดบ้างไหมลูกเคยประกวดร้องเพลงกันมาบ้างไหม
เออ
หนูเคยแต่เล่นของโรงเรียนนะคะ
ก๊อตด้วยเหรอก๊อตด้วยเหรอ
ไม่เคยประกวดเลยครับ
เคยไหม
ไม่เคยครับ
เหรอ
แล้วเราจะมี
แต่ชอบร้องเพลงกันเนาะ
ร้องเพลงนี้ที่ร้านไหมฮะ
เวลาลูกค้าขอมาเราก็จะร้องแล้วก็ลงในเพจครับ
ว้าวมีครบมีครบทั้งสามคนรู้ไหมฮะว่าได้อานิสงส์เพราะทำให้กระทิงสิงสารสัตว์ที่กระทิงเคยกินกระทิงจะไปกินที่ร้านแล้วก็จะพาเพื่อนไป
ของร้าน ยินดีต้อนรับครับ
จะไปหลอกเพื่อนก่อนนะทิงเนาะ
ไปหลอกเพื่อนก่อนครับ
เออว่าเป็นร้านอาหารปกติ
เอาแล้ว เอาแล้ว
ให้มันกินให้หมดแล้วบอกไม่มีเนื้อสัตว์เลยเออต้องสนุกแน่ๆเลยแล้วส่งคลิปมาให้ดูด้วย
เออ ได้ครับ
เออจะแล้วเป็นไงบ้างอะกระทิงตอนนี้
แต่ ที่ถ่ายเสร็จไปปีนี้มีสามเรื่องครับ แล้วก็ถ่ายทำอีกเรื่องหนึ่ง
กำลังถ่ายอยู่
ละครหรือสาขาเซเว่นนี่บ้าเล่นอะไรเยอะแยะ
ละครครับ ปิดไปมีพิภพหิมพานต์ครับแล้วก็เทพธิดาปารา
อยากดู
อืม
พราวมุกครับ
นะ
ติดตามผลงานละครร้อยเรื่องของกระทิงได้ทางไทยทีวีสีช่องสาม
ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณกระทิงด้วยนะคะขอบคุณ
คนอะไร
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ รวมไปถึงสามพี่น้องของเราด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่
น้อง
ขอบคุณ
จากแตะ
ะ
มากครับทั้งสามท่านเลยนะฮะ
สุกนะคะอยู่ที่พหลโยธินสามสิบเจ็ดอ่ะช่วงหน้าเดี๋ยวจะไปดูอีกหนึ่งอาชีพนะซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่ต้องการมากแล้วก็มัน
สิบเจ็ด
อืม
เกิดอาชีพนี้ขึ้นมาเพราะว่าสถานการณ์ของโลกเราจะพาไปดูค่ะว่าอาชีพนี้ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันเกิดขึ้นแล้วจะเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
สนับสนุนช่วงมือใหม่หัดขายโดย ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
ตลาดสดพระรามสี่